บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบแปดเดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง เผชิญหน้าด้วยความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบสองก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายชายนั้นสมสู่อยู่กับเอวาภรรยาของตน นางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่อคาอิน นางจึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงโปรดให้ฉันได้ผู้ชายคนหนึ่ง ต่อมานางก็ให้กำเนิดน้องชายของเขาชื่ออาเบล อาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะส่วนคาอินเป็นคนทำไร่ไถนา อยู่มาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายพระเจ้า ส่วนอาเบล ก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวาย พระเจ้าทรงพอพระทัยอาเบล และเครื่องบูชาของเขาแต่คาอินกับเครื่องบูชาของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธแค้นนักหน้าบูดบึ้งอยู่พระเจ้าจึงตรัสถามคาอินว่า เจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม ถ้าเจ้าทำดี เราก็จะพอใจรับเจ้ามิใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู อยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ ฝ่ายคาอินก็พูดชวนอาเบลน้องชายของตนว่า เราไปนากันเถอะ เมื่ออยู่ที่นาด้วยกันคาอินก็โถมเข้าฆ่าอาเบลน้องชายของตนเสีย พระเจ้าตรัสถามคาอินว่า อาเบล น้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหน คาอินจึงทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบ ข้าพระองค์หรือเป็นผู้ดูแลน้อง พระองค์ตรัสว่า เจ้าทำอะไรไป โลหิตของน้องเจ้าส่งเสียงร้องฟ้องขึ้นมาจากดิน บัดนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปจากที่ดิน ที่ได้อ้าปากรับโลหิตน้องจากมือเจ้า คุณผู้ฟังครับ มีพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่งนะครับเขามีความเป็นเลิศในหลายๆอย่าง แต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ทุกคนต่างก็มองเห็น แต่เพราะเขามีศักยภาพอย่างมากและสามารถทำหน้าที่ได้สำเร็จเกือบทั้งหมด แต่นิสัยที่ชอบโมโหร้ายของเขา ที่ไม่ได้จัดการอย่างเหมาะสม ไม่เคยมีใครเผชิญหน้ากับเขาเพื่อที่จะตักเตือนอย่างจริงจัง น่าเศร้านะครับที่สิ่งนี้ส่งผลให้มีผู้คนมากมายถูกทำร้ายตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา และในท้ายที่สุด มันก็ทำให้อาชีพการงานที่ควรจะไปได้อีกไกลของพี่น้องในพระคริสต์คนนี้ ก็มาถึงจุดจบก่อนเวลาอันควร ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ ผมก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับเขาด้วยความรักเสียตั้งนานแล้ว คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สี่พระเจ้าประทานภาพที่สมบูรณ์แบบ ของการเผชิญหน้ากับใครสักคนเรื่องความบาปของเขาด้วยความรัก คาอินมีความรู้สึกขุ่นเคือง เขาเป็นชาวไร่ชาวนาและก็ได้นำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายแด่พระเจ้า แต่พระเจ้าทรงแสดงอย่างชัดเจนว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่เขานำมา เครื่องถวายของเขาถูกปฏิเสธและเขาก็โกรธแค้นนักหน้าบูดบึ้งอยู่ พระเจ้าจึงตรัสถามเขาว่าเจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม พระองค์จึงทรงบอกคาอินให้กลับใจจากบาปและแสวงหาสิ่งที่ดีและก็ถูกต้อง น่าเสียดายนะครับที่คาอินเพิกเฉยต่อคำตรัสของพระเจ้าและลงมือทำสิ่งที่เลวร้าย คุณผู้ฟังครับ เราไม่สามารถที่จะบังคับใครให้หันจากพฤติกรรมบาปได้ แต่เราก็สามารถพูดกับเขาด้วยความเมตตาได้ เราสามารถที่จะยึดความจริงด้วยความรัก เพื่อเราทั้งสองฝ่ายจะได้จำเริญขึ้นสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์นะครับ และเมื่อพระเจ้าประทานให้เรามีหูเพื่อที่จะฟัง เราจึงสามารถรับฟังความจริงที่เจ็บปวดจากผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เพราะเหตุใดการเผชิญหน้ากับผู้อื่นด้วยความรักจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับเรา และ เราจะยอมรับคำพูดที่เจ็บปวดแต่มีประโยชน์ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์กล้าที่จะเผชิญหน้ากับผู้อื่นด้วยความรัก และรับฟังความจริงที่เจ็บปวดด้วยพระคุณ และด้วยการพึ่งพาพระองค์ จึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ภารกิจมานาประจำวันมีข่าวดีมาบอกกับโอกาสพิเศษในช่วงส่งท้ายปีเก่ากับโครงการให้แล้วแต่ถวายมีรายละเอียดดังนี้ทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมายังภารกิจมานาประจำวันตามกำลังและภาระใจท่านจะได้รับสมุด planner ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นของที่ระลึกทันทีสมุด planner ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในเล่มจะประกอบไปด้วยตารางวางแผนงานปฏิทินประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้อยคำหนุนใจจากพระคัมภีร์และภาพประกอบสวยโดนใจจัดพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดีขนาดพกพาติดตัวสะดวกใช้ในทุกที่รีบๆกันหน่อยจำนวนจำกัดท่านที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจานหน้าซองแล้วก็ส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ